สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำหลังจากฮือฮ่าฮือฮ่าช็อกแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยกับพระเอกวีนรบดินทร์ประกาศอำลาวงการหมอลำประกาศอำลา ใจเกินร้อยแอดมินก็รอติดตามข่าวว่าไปอยู่ไสแบบใดเป็นเรื่องเล่าแบบใดนะครับล่าสุดพระเอกวีก็ได้ไปเปิดเพจใหม่ แล้วก็มีการไล่ชีวิตส่วนตัวนะครับโดยตอนนี้พระเอกวีนี่ไปอยู่กับแฟนอยู่ ปากช่องนะครับไปทำธุรกิจโดยบ้านแฟนของพระเอกวีนี่ก็มีธุรกิจเกี่ยวกับ ผักผักนี่แหละพี่น้องเฮ็ดสวนผักเนาะ ก็ถือว่าเขตโคราชเขตหยังก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ดังนั้นพระเอกวีกับแฟนก็เลยสิไปลงทุนนะครับไปทำกิจการพระเอกวีก็เว้าอยู่ว่าอาจสิไปเฮ็ดโฮมสเตย์ไปเฮ็ดธุรกิจต่างๆอยู่นั่นแล้วก็ถึงจุดอิ่มโตในวงการหมอลำแล้วเอาลองไปฟังประเด็นนี้จากพระเอกวีนะครับ
ที่แรกก็เป็นไข้หวัดเป็นไอเรื้อรัง เป็นไข้หวัดแล้วก็เป็นไอเรื้อรังนะครับ ไอเรื้อรังมาเศร้าเทื่อประมาณเกือบเดือนพู้นละ พอไอเสร็จมันเมื่อย ไอเสร็จมันเหนื่อยแล้วมันก็ไม่มีแรงบวกกับการที่ เราเดินทางบ่อยเดินทางตลอดเลย เดินทางตลอดแบบไม่ได้ พักผ่อนไม่เพียงพอโดยเฉพาะ เราทำงานกลางคืนเนาะ เราทำงานกลางคืนแล้ว มันจะใช้คำว่าพักผ่อนเต็มที่ไม่ได้หรอก เพราะว่าเราเรานอนไม่เหมือนชาวบ้านเขา ถ้านอนบ่คือชาวบ้านเขาเขาก็ สุขภาพก็สิบ่ค่อยแข็งแรงโดยเฉพาะผมก็บ่ค่อยแข็งแรงคือหมู่ สวัสดีพี่อ้อยครับสวัสดีพี่ปุ้ยครับ สวัสดีคุณแม่จันทราสวัสดีพี่ออนครับ สวัสดีพี่ปูครับสบายดี สบายดีครับสบายสบายใจดีด้วยสวัสดีพี่ลอยครับ สวัสดีคุณ เฝ้าเฮ็ดจะไปเที่ยวหา โอ้ตามลำดับครับอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเร่ง อย่าอย่าเพิ่งเร่งนะครับสวัสดี สวัสดีแม่นานาครับ ส่งดาวได้ครับผมส่งดาวได้เพจนี้ส่งดาวได้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ติดตามมือเดียวเกือบสามพันแล้ว สวัสดีแม่นานานะครับคุณแม่นางลายนะครับแม่การ สี่ร้อยที่ไหน สิบดวงเองผักงาม สวัสดีแม่นวลครับ ชื่อถอดดีแม่เด้อ สวัสดีพี่ทัศน์ครับแฟนคลับยังอยู่ ครบเหมือนเดิมนะครับ ฮาลาพี่น้องมันเกิดจากสวัสดีพี่ไผ่ครับสวัสดีคุณวายุ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่นานานะครับขอบคุณดาวแปดร้อยดวงนะครับ สวัสดีคุณวนิดา คุณอยู่ไหนเราจะตามคุณไปทุกที่เพราะเรา ขอบคุณครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ปากช่องเขาใหญ่นะครับพื้นที่ระหว่างกลาง <coughs> พื้นที่กลางๆระหว่างอีสานกับกรุงเทพ เป็นพื้นที่อยู่ระหว่างกลางระหว่างอีสานกับกรุงเทพ <coughs> สามารถ ไปพี่น้องอยู่อีสานแม่นบ่กะมาพี่ได้ กะใกล้พี่น้องอยู่กรุงเทพกะมาพี่ได้เพราะมันเป็นหม่องกลางเป็นกลางแล้วก็เป็นสถานที่ที่ คนมาท่องเที่ยว เรียกได้ว่าที่ที่น่าจะเป็น ที่นี่น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่แบบขึ้นชื่อได้หลายหม่องนะครับเขาใหญ่ ครับพี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ทันได้เปิดต้อนรับเด้อนะครับเพราะว่า ร้องเพลงให้ฟัง ตอนนี้กำลังเฮ็ดบ้านครับกำลังทำบ้านอยู่กำลังทำบ้าน ตัวเองอยู่นะครับกำลังทำบ้านตัวเองอยู่เป็นบ้านสวนหลังเล็กๆนะครับก็ ต่อไป ก็สิเก็บเงินเก็บเงินซื้อ ซื้อนอกดาวมาลงเป็นโฮมสเตย์สักสองหลังก่อนนะครับ อันนี้โครงการนี้แต่ว่าสิเฮ็ดแน่นอนนะครับเป็นโฮมสเตย์ โฮมสเตย์บ้านสวนนะครับเป็นโฮมสเตย์บ้านสวนกะ ผู้ใดมากก็สิได้พักผ่อนเต็มที่แล้วก็ราคาบ่แพงแล้วก็ มาแถวนี้ก็คือเที่ยวได้หลายที่เลยนะครับ ปากช่องเขาใหญ่นะครับวังน้ำเขียวก็ใกล้ นะครับมาแถวนี้ก็จะได้เที่ยวพี่น้องก็สิได้เที่ยวก็ได้มาพักผ่อนโฮมสเตย์ของเฮาก็สิเป็นแบบ ท่านได้แล้วได้เฮือนบ้านได้แล้วอยู่ได้แต่ว่าพูดถึงโฮมสเตย์แล้วโฮมสเตย์ก็จะเป็นแบบว่าสวัสดีพี่ไมมีนะครับ โฮมสเตย์ก็จะเป็นสไตล์แบบบ้านสวนครับเป็นบ้านสวนมีสระน้ำ มีสระน้ำมีต้นไม้มีสวนผัก นะครับให้พี่น้องได้สัมผัสกับธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านสวน หลังจากที่พี่น้อง เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานแล้วก็อยู่กับสังคมที่วุ่นวายนะครับมลพิษควันต่างๆพี่น้องก็สามารถ พบกับ บรรยากาศบ้านสวนที่ ร่มรื่นสวัสดีพี่อ้อแอครับพี่เจี๊ยบอยู่ไหนสวัสดีพี่เจี๊ยบด้วยนะครับ บรรยากาศที่ร่มรื่นแล้วก็มี แปลงผักสวยๆให้ดู คือเอาง่ายๆคือมามากินบรรยากาศบรรยากาศแบบว่าความ เงียบความสงบสุขนะครับแล้วก็อากาศสดชื่น เย็น นะครับบรรยากาศบรรยากาศแบบบ้านๆ บ้านสวนนะครับ นะต่อไปเด้อพี่น้องสิเป็นโครงการแบบนั้นแต่ว่าสิเฮ็ดบ่หลายเฮ็ดสอง จะทำสองหลังก่อน พี่น้องผู้ใดมากก็สิ มาพักผ่อนหน่อยผู้ใด อยากฟังผมร้องเพลงก็สิร้องเพลงสู่ฟังนี่ประมาณนี้ครับ อืมก็สิเป็นประมาณนั้น ตอนนี้ก็ รอช่างรอช่างเฮ็ดบ้าน ตอนนี้กำลังรอรอช่างทำบ้านอยู่ยังไม่ถึงคิวนะครับ ทำบ้านเสร็จก็จะจัดสวนจัดอะไรให้เรียบร้อยก็จะวางแผนผัง วางแผนผังเฮ็ดโฮมสเตย์ วางแผนผังทำโฮมสเตย์ก็จะทำ นี่แหละเฮ็ดแบบเรียบง่ายครับพี่น้องมากกสิ กสิ อยู่ได้แบบราคาไม่แพง ก็มีอาหารเช้าให้ นี่แหละแต่ว่าจะทำอยู่แล้วทำอยู่แล้วนะครับ สิเฮ็ดให้พี่น้องได้พัก กะซีนี่แหละลูกค้าเฮากะสิเนี่ยพี่น้องแฟนเพลงนี่แหละ ลูกค้าแฟนเพลงเก่าจะได้กะ ฝากพี่น้องนำแน่เด้อครับบ่ว่าสิอยู่ในสถานะใดบ่ว่าสิอยู่ใน รูปแบบใดก็ให้พี่น้องติดตามนะครับแล้วก็สนับสนุนคือเก่าเด้อนะครับ อ่ากะสิพยายามมาไลฟ์สดอัปเดตชีวิตให้พี่น้องได้เบิ่ง เรื่อยๆนะครับสำหรับ ผ่านเพจนี้แหละนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับ อ่าก็สิเป็นบรรยากาศแบบ ใช้ชีวิตแบบง่ายๆพ่อ พ่ออัน อ่าเว้าเว้าเว้าถึงว่าอาการเป็นหยังคือออกมาเนาะ เป็นหยังคือออกมาครับสาเหตุก็คือ ไม่สบายไม่สบายบ่อย บ่สบายบ่อยเข้าโรงพยาบาลบ่อยก็เลยมันก็อันเนื่องมาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับแล้วก็ เอ่อความอ่อนเพลีย นะครับสวัสดีพี่เจี๊ยบครับสวัสดีพี่แพทด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ไม่ลืมกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ส่งดาวเป็นกำลังใจได้นะครับเพจนี้ส่งดาวได้แล้วเด้อ นะฮะ กะ คือถอดพี่น้องก็เก่าครับ บ่ว่าสิอยู่หม่องใดบ่ว่าสิอยู่แบบใดนะครับสถานะ ความเป็นอยู่แบบใดก็จะใดก็อย่าทีมอย่าปากันนะครับ ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่า นะครับ กะก็คือเก่ากะวี่กะวี่คนเก่าครับ นะฮะพอออกพอลงมามือนั่นกะ พอเข้าโรงพยาบาลเสร็จ พอเข้าโรงพยาบาลเสร็จก็รู้เลยว่า สุขภาพร่างกายเจ้าของนี่ บ่พร้อมแล้วกับการที่จะเดินสายเข้าไปเพราะว่ามันเหลืออีกตั้งสี่ห้าเดือนสี่ห้าเดือนแล้วมีงานทุกวัน นะครับสี่ห้าเดือนแล้วมีงานทุกมื้อ งานที่เราไปเจอพี่น้องก็สิเข้าใจว่า มันบ่ว่าสิเป็นมลพิษ ฝุ่นขอบคุณพี่จุ๋มครับขอบคุณดาวหนึ่งร้อยสิบเอ็ดดวง บ่ว่าสิเป็นมลพิษบ่ว่าสิเป็นฝุ่น บ่ว่าสิเป็นอากาศร้อนอากาศหนาวก็สิเจอก่อนหมู่การเดินทางเสี่ยงอันตรายทุกวันนะครับ อ่า นะหลากหลายหลายๆอย่าง บ่แม่นว่าบ่ฮักบ่แม่นว่าบ่ฮักบ่แม่นว่าบ่คิดฮอดอาชีพที่เจ้าของเคยเฮ็ดเด้ครับ เพราะว่าผมโตมากับอาชีพนี้แล้วก็ มีนั่นมีนี่ได้ญ้อนอาชีพนี้แต่ว่า ร่างกายคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ ก็สิว่าเจ้าของอั่นบ่แข็งแรงผู้อื่นก็บ่แข็งแรงคือกันก็แม่นอยู่ครับขอบคุณพี่ไผ่ครับขอบคุณดาวห้าร้อยดวงจากพี่ไผ่นะครับ <laughs> ขอบคุณความคิดว่าโอ้ตื่นเต้นขนาดไล่ไล่เพจใหม่กะพี่น้องก็ยังติดตามคือเก่าขอบคุณพี่จุ๋มนะครับ นะครับก็ สวัสดีพี่ลูกตาลครับสวัสดีน้องพีพีนะครับหายไวๆขอบคุณครับสู้ๆได้ทางนั้นก็ได้เด้อขอให้สุขภาพแข็งแรง จริงๆแล้วก็อยากทำผมมาอยากทำอาชีพนี้ต่ออยู่ ผมอยากเป็นหมอลำต่อนะจริงๆแล้วอ่ะ แต่ว่าด้วยสุขภาพตัวเองมันมันไม่ได้ อ่าก่อนสิมาแรกเริ่มก่อนตอนตอนผมออกจากระเบียบบ่ ผมก็สุขภาพแบบนี้แหละ พอเราทำไปประมาณ สี่ห้า ปีสะสมไปมันจะเกิด ปฏิกิริยาในร่างกายเราคือจะทำยังไงก็คือแบบ คือป่วยเฮ็ดยังไงก็คือป่วยเฮ็ด แม่นสิบำรุงมาได้กับป่วยเพราะว่ามันมันสะสมมาโดนแล้วนะครับก็เลยตัดสินตัดสินใจออกมาออกมากับไปเฮ็ดงานในกรุงเทพไปออกอัลบั้มแม่นบ่ บัดนี้ พอมีแฮงมีหยังขึ้นมาพอเรียนจบแล้วก็เลยกลับมาอยู่ใจเกินร้อย มาเฮ็ดงานกับบอส ของเฮาหัวหน้าบอยเพิ่นก็บอกว่าให้ให้ไปเฮ็ดงานนำเพิ่นมาลำนำอ้ายซะมาลำนำอ้ายเด้ออ้ายสิเป็นพระเอก ผมก็ไปจริงๆแล้วยายผมที่ยายยายผมที่เสียไปนั่นเพิ่นบ่ได้สนับสนุนให้ผมเนี่ยมาเป็นหมอลำเพราะว่าเพิ่นรู้ว่า หลานเจ้าของน่ะสุขภาพบ่แข็งแรง เพิ่นบ่บ่สนับสนุนให้หลานมาเป็นหมอลำเลย นะครับ ผมก็ดื้อ ด้วยใจด้วยการที่ใจมักแล้วก็อยากแต่งตัวเป็นใส่สุดเพชร อยากอยู่เทิงเวทีอยากอยากสานฝันของตัวเองก็คือการเป็นพระเอกหมอลำ การเป็นพระเอกหมอลำของวงหมอลำใหญ่ นะครับซึ่งผมทำได้แล้วซึ่งผมได้เป็นพระเอกแล้วโดยการ เอ่อสนับสนุนโดยการ ให้โอกาสจากบอยไอบอยนะครับบอสบอยศิริชัยของเรานะครับ เพิ่นก็ ก็เป็นผู้หนึ่งที่มีบุญคุณกับผมนะครับเป็นเป็นผู้หนึ่งที่ให้โอกาสนะครับให้ได้แสดงความสามารถให้ได้ทำมาหากินให้เจ้าของได้มี ว่าสิเป็นมีที่มีบ้านมีรถนะครับอาจสิบ่ได้ เอ่อหวือหวาอาจสิบ่หรูหราคือผู้อื่นแต่ว่าก็ก็ภูมิใจครับที่ที่ได้อยู่ในจุดนั้นแล้วก็ สิ่งที่ได้มาก็เป็นสิ่งที่เฮาได้มาย้อนความสามารถของเฮาเอง นะครับ ด้วยการที่เฮาก็สุขภาพบ่แข็งแรง เป็นแต่น้อยแล้วผมเป็นแต่น้อยผมเป็นทาลัสซีเมียแต่น้อย ขนาดเข้าแถวตากแดดผมก็เป็นลมแล้ว และด้วยที่ ด้วยมาเฮ็ดอาชีพหมอลำนี่ถ้าใจไม่รักจริงๆถ้าร่างกายไม่รักถ้าร่างกายไม่แข็งแรงจริงภูมิต้านทานไม่ดีจริงๆคือไปไม่รอด และสิหมอก็แนะนำด้วยว่าถ้าถ้าทำถ้าทำยังทำอย่างนี้อยู่ชีวิตจะ อายุมันสิสั้นลงไหมครับ อืม อายุมันจะสั้นลง ผมก็เลย ป่วยดูแลผมก็เลยมันก็เมื่อยเนาะมันก็เมื่อยมันก็คิดไปคิดมาก็ว่า ด้วยการที่ออกมานี่ก็เสียดาย ก็ถ้าถามว่าเสียดายบ่ก็เสียดายอยู่ เพราะว่าเฮาก็ มรดกที่พ่อกับแม่ให้มาคือเสียง คือความสามารถด้านศิลปะศิลปินเพิ่นให้มาให้เฮามา ทำมาหากินซึ่งผมก็ อืมใช้มาคักแล้วล่ะ ได้เป็นในสิ่งในจุดในจุดที่มุ่งหมายก็เออก็ได้เป็นแล้วล่ะ เพราะว่าสิเป็นนักร้องอัดแผ่นก็เป็นมาแล้ว เป็นพระเอกหมอลำอย่างเต็มโตก็เป็นมาแล้ว แล้วก็ได้แสดงความสามารถหลากหลายให้พี่น้องได้เบิ่งให้ความสุขพี่น้อง นะครับก็คือที่สุดในความฝัน คือสำเร็จสำเร็จในความฝันที่อยากเป็นแล้วนะครับก็เลย คิดไปคิดมาก็เลยอยากพักมากกว่า อยากพักครับอยากพักอยาก อยากมีความสุขในสิ่งที่เจ้าของเลือก โดยที่บ่อยาก วุ่นวายกับผู้ใด มักชีวิตที่สงบ ก็ว่าง่ายๆก็คือก็อิ่มโต ขอบคุณพี่ไมมีนะครับอิ่มโตใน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 ด้านอาชีพนี้แล้ว ถามว่า อยากจะกลับไปไหมอยากจะกลับไปแต่ว่า ถ้าจะให้ไปทำงานแบบเดิมผมก็บ่เอาแล้วเพราะว่าผมก็อายุหลายแล้ว อายุปีนี้อายุสามสิบห้าแล้วนะครับ สามสิบห้าแล้วก็เลยก็ถือว่าเจ้าของ early เจ้าของ ออกก่อนเกษียณ <laughs> นะครับ early เจ้าของออกก่อนเกษียณมา ใช้ชีวิตแบบสงบสุข สิว่าบั้นปลายก็บ่แม่นก็ทันได้บั้นปลายเนาะครับ สามารถใช้ชีวิตที่สงบสุขบ่วุ่นวายกับผู้ใดกับคนที่เฮาฮัก กับคน กับบ่หลายคนกับบ่มีหยังที่วุ่นวาย ให้เฮา วุ่นวายใจบ่ให้เฮาทุกข์ก็คือ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่เฮาเลือกที่สิมาอยู่ นะครับ หม้องนี้ก็ บ่แม่นบ่แม่นที่ดินผมดอกบ่แม่นบ่แม่นบ้านผมดอกแต่ว่า เป็นที่ดินของแฟน ของแฟนผมนี่ล่ะ กับพ่อแม่เพิ่นพ่อแม่เพิ่นก็ยินดีให้ผมมา มาอยู่นี่นะครับเพิ่นก็ให้ ที่ดินผมกับแฟนทำมาหากิน นะครับแม่มีที่ดินให้ลูกอยากเฮ็ดหยังก็พากันเฮ็ด เฮ็ดกินเอา นะครับ